สวัสดีค่ะคุณนันนะคะช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าหนึ่งเก้าวันนี้เรามาทำเป็นคลิปเป็น random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครเขาพูดถึงคุณลับหลังกันว่าอย่างไรนะ ผู้คนเขาพูดถึงคุณลับหลังกันว่าอย่างไร ก็เป็นไปได้หมดนะ การพูดถึงลับหลังกัน ว่าร้ายนะ ใครพูดจาว่าร้ายถึงคุณลับหลังกันอยู่นะ แต่ตอนนี้นะคะมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขออนุญาตคุณอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้รู้นะ ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ไม่มีความบังเอิญนะเมื่อคุณเข้ามาชมคลิปของคุณนัทคลิปนี้ก็เป็นของคุณนั่นเอง เรามาเปิดพลังงานของคุณไปพร้อม ๆ กันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน ในหัวข้อที่ว่าใครก็พูดจานินทาว่าร้ายคุณลับหลังกันนะ แล้วก็พูดถึงคุณกันว่าอย่างไร ไม่ผิดนะ นินทาว่าร้าย ก็เป็นไปได้เป็นเรื่องปกตินะ นินทากาลีมันเทแกลบนะ ไม่เจ็บแสบเหมือนมีดกรีดหินนะคำโบราณนะคะ พลังงานคุณ The Star ห้าไม้ ว้าว เก้าดาบ Nine of Wands แล้วก็ The Moon ว้าว ราชาไม้เท้า พลังงานของชาว random ในครั้งนี้นะ เหมือนคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้แล้วแล้วว่าคุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง คุณต้องเป็นคนใหม่ คุณต้องรู้เท่าทันจิตใจ คุณต้องรู้เท่าทันชีวิตนะ คุณเหมือนคุณรู้เท่าทันชีวิตแล้วนะว่าคุณ มันมันไม่มีเวลาที่คุณจะต้องมานั่งเศร้า มานั่งคิดมาก มาทุกข์มาร้อนอีกต่อไปนะ เหมือนคุณเติบโตแล้วนะให้คุณมีทั้ง The Moon มีทั้งเก้าดาบห้าไม้นี่ความว้าวุ่น พลังงานเก่าๆ พลังงานคุณปัจจุบันก็ได้ แต่คุณเข้าใจชีวิตแล้วนะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะสงสัย คุณรู้สึก มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้อย่างใจ ก็เป็นไปได้หมด แต่คุณก็เชื่ออยู่ในพลังงานคุณนะว่าคุณสามารถจะเอาอยู่ คุณสามารถจะ control พลังงานชีวิตของคุณได้ดี คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เป็นตัวตนของคุณที่จะเฉิดฉายใช้ไล่ได้ คุณมีความเชื่อแล้วนะ คุณเชื่อว่าคุณสามารถจะตัดความว้าวุ่นความวุ่นวาย สิ่งที่ไม่ได้อย่างใจได้ ความเจ็บปวดยากตั้งแต่หนหลังสิ่งใดก็แล้วแต่นะ คุณจะสามารถจะเคลียร์พลังงานลบๆ ในตัวตนของคุณได้ คุณมีความเชื่อแล้วนะ คุณเชื่อว่าคุณสามารถจะเป็นคุณคนใหม่ คุณสามารถจะ เหมือนกับไพ่ The Moon ใบนี้นะ การที่คุณเป็นคุณ คุณแน่วแน่แล้วนะ คุณแน่วแน่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น คุณรู้เท่าทันนะ คุณรู้เท่าทันชีวิต คุณรู้เท่าทันจิตใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณสงสัยสิ่งใด คุณก็เฝ้าดูใจตัวเองอยู่เสมอ ไพ่ The Moon ใบนี้ เห็นไหมคะ เป็นไพ่ราศีมีนนะคะ ราศีมีน ราศีกุม The Star ธาตุลม ธาตุไฟมีนะ ธาตุไฟ แล้วก็ไพ่ King of Pentacles นี่ธาตุดินนะคะ ราชา เหรียญ มิน พฤกษ์มังกรกันนะคะ เป็นไพ่ธาตุดิน King of Pentacles เป็นนักสร้าง ว้าว ปิดหัวปิดท้ายคุณนะทั้ง The Star แล้วไพ่ The The นะขอโทษนะคะ The ว่า King of Pentacles <laughs> The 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 Moon ดูไพ่ The Moon The Moon The Star นี่คือพลังนะ การที่คุณ รับรู้นะว่าชีวิตคนทุกคนเหมือนคุณก็แล้วแต่นะ ใครก็ต้องเจอนะ เหตุการณ์เข้ามาทดสอบนะ การที่คุณ ไม่ไม่เชื่อทำให้คุณสงสัยทำให้คุณได้เห็นแล้วนะไพ่ The Moon ใบนี้แล้วมาเป็นไพ่ King of Pentacles นี่คือการ คุณผ่านแล้วนะ คุณเจอด่านทดสอบมาเยอะ พลังงานของชาวเดรอมในครั้งนี้นะ คนนั้นว่าคนทุกคนก็ต้องเจอนะ เอฟ ซี ของคนนั้นก็เก่งกันทุกคนแล้วนะ ปรับปรุงปรับแปลงพลังงานได้ รู้เท่าทันจิตใจนะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มันง่ายๆนะ คนทุกคนเติบโตมาจากความทุกข์ความยาก ความวุ่นวาย ความสับสนอลหม่านนะ สังคมตอนนี้ก็มีเหตุการณ์เข้ามาทดสอบจิตใจของเรามากมายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ผู้คนก็พูดถึงคุณลับหลังกันว่าอย่างไร เราไม่สามารถจะไป control ใครได้นะ แต่เราสามารถจะ control จิตใจ ของเราได้ ผลเรื่องกระทบ ทุกเรื่องนะ เราถ้าเราเอาใจไปฝักใฝ่กับคำพูดใครมากไป ก็แทนที่จะดีมันก็เป็นผลเสียกับตัวเรานะทำให้เรา วุ่นวายใจเราไม่มีความสุข เราเฝ้าคิดเฝ้ากังวลว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา นี่คือคนนัดทำคลิปให้คุณปล่อยวางได้ ให้คุณรับรู้ว่ามันเป็นธรรมดานั่นเองนะ การพูดจาว่าร้ายลับหลังก็ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้นะ เราก็เป็นคนหนึ่งในนั้น มันเป็นสัจธรรมนะ เราก็พูดถึงคนอื่นได้ พูดร้ายพูดดีก็ได้หมดนะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องพูดร้ายเพียงสิ่งเดียวนะ <laughs> การพูดถึงคุณลับหลังนี่อาจจะชื่นชมก็ได้ อาจจะ ติติงสิ่งใดก็ได้ อาจจะ ซุบซิบ ใบขยายผิดๆถูกๆก็ได้นะ ได้หมด แต่เราไม่เก็บนะ เราจะไม่เก็บ เราเป็นเจ้าของเรื่อง เราเป็นแม่แบบนะ <laughs> เราจะไม่เก็บ Strength ว้าว พูดดีล่ะ อืม คุณ strong เขาว่าคุณเก่ง Temperance เห็นไหมคะ ว้าว ว้าว เขามองคุณดีก็พูดถึงในทางที่ดีนะ เห็นไหม ว้าว Nine of Pentacles Nine of Pentacles เก้าเหรียญ เก้าคือเลขของพระเกศนะคะ เลขเก้า Five of Wands Six of Pentacles Eight of Pentacles โอ้ย Six of Cups Six of Pentacles หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ ว่า ว่าอีก เด็กเหรียญ เหรียญทั้งสามใบนะ อืม ใครก็พูดถึงคุณกันว่าอย่างไร ลับหลังคุณกันว่าอย่างไร ทำอีกสัก เดี๋ยวนะ ใคร พูดถึงคุณลับหลังกันว่าอย่างไร เขาพูดถึงคุณว่าคุณ อืม คุณ ผ่านแล้วนะ เขามองว่าคุณผ่านทุกด่านนะ ตอนปัจจุบันนี้นะ คุณเติบโต คุณแข็งแกร่ง คุณสตรองมากพอนะ การที่เขาพูดถึงคุณว่าคุณ โอ้ control คุณสามารถจะควบคุมชีวิต คุณสามารถจะควบคุม ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้ด้วย คุณสามารถจะสั่ง กำกับ เนี่ย การเป็นผู้นำของคุณมันเพจเต็มเลยนะ เป็นพระนารายณ์สี่สิ่งนะ โอ้ธาตุไฟมาเต็มนะไพ่ อ่า โอ้ Temperance นะไม่ใช่ Strength นะ Temperance Strength Temperance ถูกแล้วนะ และจิตธนูนะ การปรุงเปลี่ยนแปลงนะ เขาเห็นการแตก คุณเปลี่ยนไปนะ เขามองว่าคุณไม่ใช่คนเดิม นี่เขาพูดถึงคุณว่าคุณ ติดปีกแล้วนะ คุณเก่งจังเลย คุณทำอะไรก็ได้ ว้าว เก้า พี่อยากจะบอกว่าเก้าดาบกับเก้า เหรียญมันตรงกัน เห็นไหมคะ เลขพระเกศเกี่ยวข้องกับคุณนะ คุณอาจจะมีเลขเก้าประจำตัวคุณอยู่ด้วยนะ เก้าเก้านะ เก้ากับคุณสัมพันธ์กัน เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะ อาจจะเกิดจากการที่คุณ เนี่ย คุณ เห็นแล้วนะ การ ทุกข์กันยากทำให้คุณเติบโตเป็นคุณเก้าเหรียญ คุณให้คุณค่าตัวเอง คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัวเอง คุณไม่รอใครนะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นใช้ปัญญา ใช้ความรู้ คุณเป็นความสุขนะ เมื่อคุณเชื่อมั่น คุณก็สามารถจะขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปได้ดีนะ ไพ่เก้าเหรียญนี่คือการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นความสุขนะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ คนมองว่าเขามองว่าคุณแข็งแกร่ง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ใช่คนเดิม คุณตัดจบ จากตัวตนคนเก่าโดยแท้ทรูแล้วนะ ไพ่ห้าดาบนี่คือการตัดจบการหันหลังจากสิ่งที่ไม่ใช่จาก เรื่องเก่า คนเก่า ไปเป็นไปได้หมดนะการตัดจบการหันหลัง จากความไม่เชื่อมั่นกับความไม่เชื่อใจกับความ ไม่เชื่อใจตัวเองนะคุณเหมือนคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เชื่อใจตัวเองว่าคุณสามารถจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถจะเรียนรู้จิตใจตัวเองรู้จิตใจผู้คนได้คุณมีคนมี sixth sense นะเป็นไพ่ The Moon ใบนี้ ไพ่ The Moon เป็นการมี sense คุณอาจจะใช้ sense ได้นะคุณอาจจะไม่เชื่อ sense ที่ผ่านมา แต่จริงๆแล้วคุณมีนะ ไพ่ six Six of Cups หกถ้วยนี่คือ คุณ รอคอยใครบางคนนะคุณอยู่สามถ้วยและสามถ้วยอยู่ด้านบน คุณเขามองเห็นว่าคุณ เหมือนรอใครบางคนนะพูดถึงคุณเหมือนคุณ มีใครมาเติมเต็มให้คุณหรือไม่เหมือนคุณรอการมาเติมเต็มนะนะ เขาพูดถึงคุณกันอย่างนี้เลยนะ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะคะ การที่ผู้คนพูดถึงคุณก็ ไม่เศร้าไม่สำคัญเท่าว่าคุณมองตัวเองว่าอย่างไรนะ <laughs> คุณรู้สึกกับตัวเองว่าอย่างไรนี่สำคัญกว่านะ ว้าว เขาพูดถึงคุณว่าสำคัญแล้วแต่คุณมองตัวเองว่าอย่างไรนี่สำคัญกว่าอีกนะ <laughs> หนึ่งเหรียญเนี่ยเขาพูดถึงคุณว่าคุณสามารถจะมีคุณค่าคุณมีคุณค่าได้ตัวเองคุณเป็นผู้ ลงมือนะคุณ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณจะมั่นคงนะเขามองว่าคุณมั่นคงกว่าที่เขาคิดคุณมี ทรัพย์มีเงินทองเหมือนมีปัญญาเป็นทรัพย์คุณมีความสุขเป็นทรัพย์คุณมีความรัก เป็นทรัพย์ เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทรัพย์ได้หมดนะเห็นไหมคะไพ่เหรียญหมดเลย คุณพลิกชะตาเป็นสิ่งใหม่ได้เสมอนะเขามองว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นความร่าเริงนะมีคุณอยู่ตรงไหนก็มี เหมือนมีความร่าเริงมีสิ่งดีอยู่ตรงนั้นนะ ไพ่เด็กเหรียญใบนี้เป็นความสดใสมากนะเหรียญถือเหรียญและใบหน้ายิ้มละไม มีมากมีน้อยคุณไม่ซีเรียสนะเหมือนคุณมีอิสระในการ เงินมันก็สำคัญแต่คุณไม่ให้ เงินเป็นเจ้าชีวิตคุณนะคุณสามารถจะ เป็นนายของเงินนะคุณไม่ให้เงินเป็นนายของคุณคุณ control ได้ คุณใช้ชีวิตแบบ พอดีพอมีพอใจนะไพ่เจ็ดเหรียญนี่คือลงมือทำสิ่งใด มันเป็นผลที่จะได้คุณรอผลที่จะได้เสมอแต่คุณลงมือทำแล้วนะ แต่ผลจะตอบกลับเป็นอย่างไรคุณไม่ซีเรียส เนี่ยเขามองเห็นว่าคุณไม่ซีเรียสคุณ คุณรู้แล้วแหละว่าคุณต้องได้เขามองว่าคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีนะการที่คุณเป็นคุณนี่แหละการการ ลงมือทำเห็นไหมการเป็นผู้สร้างงานสร้างเงินคุณเป็นผู้สร้างไงคุณถึงอยู่อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เขาพูดถึงคุณว่าคุณ ว้าวคุณ มีทั้งเด็กเด็กเด็กเหรียญเด็กถ้วยนี่คือความสดใสนะคุณจะสดใสจากภายในสู่ภายนอก คุณเข้าใจชีวิตนะว่าการที่คนเราจะมีสิ่งใดมันก็ต้องเริ่มต้นจากการทำก็เชื่อว่าคุณ มีจิตใจที่ บริสุทธิ์สดใสใจดีเป็นผู้ที่กล้าเป็นสิ่งใหม่กล้าเริ่มต้นอยู่เสมอ เป็นผู้ที่ลงมือทำริเริ่ม ไพ่สามสามไม้ใบนี้เนี่ยเป็นสีทองสีแดง เป็นเจิดจรัสนะเส้นทางชีวิตของคุณต่อจากนี้การงานคุณจะประสบความสำเร็จถึงเขาเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณมีปัญญาเป็นอาวุธคุณมีปัญญาเป็นครูคุณมีเป็นครูของตัวคุณเองคุณมี คนช่วยคุณอยู่เสมอนี่เขาเชื่อว่าคุณมี พลังลึกลับอยู่เบื้องหลังคุณก็ได้นะ <laughs> เนี่ยก็พูดถึงคุณกันอย่างนี้เขาบอกว่า เธอมีบางสิ่งบางอย่างช่วยเหลือเธออยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เธอมีใครคอยหนุนเธออยู่ไหมคุณมีพลังพิเศษอยู่ไหม ที่ control เธออยู่เสมอนี่คือคำพูดของผู้คนที่พูดถึงคุณกันนะคะเรามาเปิดไพ่ สำรับ นี่ให้คุณกันบ้างนะเปลี่ยนกันบ้างนะให้พลังงานไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่พวกคนก็พูดถึงคุณลับหลังและสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณต่อจากนี้นะเราเปิดไพ่ สำรับนี้กันสักห้าใบนะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะเมื่อคุณผู้คนก็พูดถึงคุณอย่างนี้และสิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ เรามาสับไพ่ให้คุณกันสักห้าใบนะเป็นข้อความ สิ่งใดที่คุณจะได้รู้เพิ่มเติมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน อยู่ที่คุณนะคุณคิด จะเป็นใครคุณจะทำอะไรคุณก็มีสิทธิ์นะชีวิตของคุณคุณมีสิทธิ์เลือกเป็นที่สุดนะคำพูดของผู้อื่นคำคิดของผู้อื่น คุณก็เอามาประกอบแล้วก็มองอย่างเข้าใจ ถ้าสิ่งดีใดเราก็เก็บเอาไปปรับปรุงได้ไม่ผิดนะ การที่ผู้คนพูดอาจจะเป็นคนที่หวังดีกับคุณก็ได้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงคุณในแง่ร้ายนะไม่ว่า ใครก็ตามแต่นะเป็นคนที่จิตใจดีพูดถึงคุณในแง่ดีก็ได้นี่คือพลังของที่ผ่านมาก็มองว่าคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้มองว่าคุณร้ายนะก็ไม่ได้พูดถึงคุณในแง่ร้ายกันเลยนะ ว้าวธันวาคม จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดในเดือนธันวาคมไหมคะ ว้าวผู้ชายที่ทำแฟร์แมนติดต่อผู้ชายผมทองเทาขาวนี่คุณจะพบผู้ใหญ่ใครบางคนที่ยุติธรรมนะ กระเป๋าเงินทรูใส่ใจเรื่องการเงินของคุณ เนี่ยคุณต้องใส่ใจการเงินของคุณกระเป๋าเงินอาจจะมีเงินเข้าก็ได้นะ <laughs> เป็นไปได้หมดนะคะเพราะเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีเงิน <laughs> ว้าวการเปลี่ยนในชีวิตพระจันทร์มูน แน่นอนเพราะคุณมีเดอะมูนสองใบแล้วนะมาเบิร์นให้คุณแล้วนะ การเปลี่ยนแปลงนะ แข็งแรงหุบเขาว่าอะไรแข็งแรงว่าสงบภายในจิตใจคุณจะได้สงบภายในจิตใจนะสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะ ปัญหาที่ต้องแก้ไข คนเราก็ต้องมีเรื่องให้ต้องแก้แต่เป็นธรรมดานะ ปัญหาต้องเข้ามา แต่จะแก้ได้ที่คุณเพราะคุณใจแข็งแกร่งก็จะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเห็นไหมคะ การแก้ไข ทำให้คุณ ฝึกความสงบของจิตใจของคุณไว้ก่อนนะ พร้อมรับทุกสิ่งทุกอย่าง อืมคุณจะได้ติดต่อใครบางคนผู้ชายในความยุติธรรมฝ่ายมันติดต่อผู้ชายผมทองผมขาว เดือนธันวาไอมีโอกาสที่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวานะคะ เรามาขอบคุณขอบคุณชาว Random ในครั้งนี้นะ ขอให้คุณเป็นความ สุขนะว่าใครจะพูดถึงคุณว่าอย่างไร มันอยู่ที่ตัวคุณจะมองว่าอย่างไร จะเก็บเอาไว้หรือไม่ ถ้าสิ่งดีก็เก็บน้อมรับไป ถ้าไม่ดีก็ ปล่อยผ่านนะคะ เป็นพลังงาน ที่คนเราไม่ว่าจะจริงๆแล้วก็คนก็พูดถึงคุณได้เสมอแหละ คิดพูดดีพูดร้ายก็มีหลากหลาย แต่เขาพูดดีถึงคุณนะ จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นฝันกำลังใจกำลังใจคนนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ